สวัสดีค่ะ วันนี้นี่ก็คือผลสำเร็จของนะคะของเมนูไข่นะคะแล้วก็ซุปไข่แล้วก็ ชาน้ำร้อนใส่เนยนะคะ อันนี้ นี่คืออาหารแบบ ง่ายๆนะคะ ใส่เกลือ เท่านั้นเองนะคะ อาหารเช้าไข่ทอดไข่สามไข่แล้วก็ใส่หมู ส่วนซุปก็ใส่หมูนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไข่สองไข่นะคะ แล้วก็เนยเนยก็กินประมาณ ก็กะไม่ถูกนะคะ คือกินตามที่เราต้องการเลยถ้าเราหิวนะคะ บางทีตอนนี้นุ้ยก็กินน้ำร้อนใส่เนยนะคะ อันนี้ เพื่อไม่ให้เราหิวนะคะ คือไม่ใช่ความหิวอะ่ะมันเป็นความอยาก มันเป็นความกระหายของต้องการเพราะว่าร่างกายเราเคยกินคาร์โบไฮเดรตเราเคยกินแป้งอะไรเงี้ยน้ำตาล ร่างกายเราจะ เหมือนกับมีอาการอยากอะไรเงี้ยนะคะ อยากยาเสพติดเนี่ย มันไม่ใช่ความหิวด้วยซ้ำนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือแบบ มีอาหารพร้อมในตู้เย็นพร้อมที่จะทำกินตลอดเวลา หรือว่าทำกินไว้แล้ว คือทำไว้แล้วใส่ตู้เย็นไว้ใส่ช่องแข็งไว้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอามาอุ่นกิน ได้ทันทีนะคะ